สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับป๋องแป้งสมุนไพรนะครับผมวันนี้เจออยู่ข้างทางครับนี่นี่นี่วันนี้เอามอไซค์กันมานะครับนี่กำลังจะไปกันบ้านเพื่อนนะครับนี่ นะครับผมเรามาเจองิ้วผาครับ ซึ่ง ผมก็ไม่เคยเจอเนาะว่าต้นงิ้วเขาจะออกดอกสีเป็นสีขาวนะครับนี่ นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ ดูข้างบนเป็นดอกสีขาวเนาะมามาดูมาดูมาดูดอกใกล้ๆกัน ดูดอกใกล้ๆกันนะครับนี่นี่นี่เห็นไหม ธรรมดาดอกนี้เราจะมีสีแดงนะครับแต่สายพันธุ์นี้จะมีสามสีนะครับ มีสีขาวสีแดงแล้วก็สีดำแต่สีดำจะหายากมาก จะขึ้นในป่าอาถรรพ์หรือว่าป่าที่ป่าเฮี้ยนๆอะไรอย่างเงี้ยแต่สีขาวก็จะสีขาวก็หายากเหมือนกันส่วนจะเจอแต่สีแดงเนาะที่เขาทำน้ำน้ำเงี้ยวนะครับอืมเคยกินขนมจีนน้ำเงี้ยวไหมครับนี่รสเหมือนกันเลยเห็นไหมนี่ นี่แต่น้ำขนมจีนน้ำเงี้ยวไอเนี่ยเขาจะแข็งเนาะสีแดงเขาจะแข็งอันนี้เขาจะแข็งเนาะนี่เขาจะแข็งแข็งตั้งๆแต่สีขาวเขาไม่เขาไม่แข็งไงเห็นไหมเนี่ยนี่ครับ ครับนี่คือดอกงิ้วขาวนะครับเนี่ยสีขาวนะครับนี่ ท่านผู้ชมสีขาวนะครับ แต่แต่ถ้าเกิดสีแดงเขาจะทำเป็นขนมเราเก็บดอกแล้วตากแดดก็คือให้ให้ให้วิตามินซีสูงแล้วก็คอลลาเจนสูงนะครับแต่สีขาวเนี่ยเขาเขามีความอ่อนเห็นไหมเขาจะต่างกันจริงๆนะเขามีความอ่อนแล้วต่างกันเห็นไหมท่านผู้ชม เห็นไหมเขาจะไม่แข็งเหมือนกับดอกสีแดงเนาะ นะครับอ่ามาดูครับแต่ละภาคเขาเรียกอะไรกันบ้างนะครับผมดอกงิ้วขาวเป็นบอกเป็นพืชเอเชียเขตร้อนนะครับพบในส่วนภาคไทย ในประเทศไทยนะครับผมก็จะเจอ ในภาคเหนือภาคอีสานนะครับหรือภาคตะวันออกนะครับผมชื่อท้องถิ่นเรียกกันต่างๆ ก็คืองิ้วป่างิ้วผาดอกงิ้วป่าขาว ง่าวขาวปนขาวงิ้วขาวหรือไก่นะครับผมส่วนภาคอีสานของเราจะใช้อ่ะ อ่ะเอาใหม่นะครับผมผมจะบอกว่าการสกัดสมุนไพรก็คือ ส่วนที่ใช้ใช้เป็นสมุนไพรก็คือใช้เปลือกครับ ผสมกับต้นบ้านใช้ต้มน้ำดื่มซึ่งเป็นยาแก้อาหารเป็นพิษนะครับผมแก้อาการถ่ายบิดส่วนแก่นใช้รักษาแผลน้ำร้อนลวก นะครับผมแก้ปวดแก้เมื่อยนะครับผมสรรพคุณในตำราหลับไทยใช้ใบเป็นยาลดเย็น ช่วยตำพอกแผลพวกช้ำดำเขียวพวกฝีหนองอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ยครับผมของเขาเนาะ นี่นะครับผม นี่ ถ้าเกิดยังไงก็ใช้บทพอยพอกใช้ก้าก้าคือต่อมทอนซิลอักเสบเนาะคือแล้วอาการภายนอกครับผมนี่แหละครับนี่ นี่นะครับนี่ นี่ครับผมข้างนอกผมมองให้เห็นก่อนเนาะเห็นใกล้ๆชัดๆนี่นะครับนี่นี่งิ้วผาเนี่ย เขาอยู่สูงมากท่านผู้ชมสูงสามสิบเมตรนู้นนี่นี่ นี่ครับผมเก็บมากองให้ดูเนาะ นี่ แก่นนะครับแก่นแก่นต้นไม้งิ้วขาวนะครับผมใช้น้ำแผลน้ำร้อนลวกแก้ปวดเมื่อยนะครับผมสรรพคุณในลำดับไทยใช้ใบที่มีรสเย็น พอกช่วยแก้ฟกช้ำนะครับนะครับ เปลือกต้นเขามีรสฝาดเย็นแก้อาการท้องเสียถ่ายบิด รากมีรสจืดเย็นช่วยยาเป็นยา ขับถ่ายปัสสาวะกระตุ้นหนักกระตุ้นเบานะครับผม และที่สำคัญก็คือเป็นหนึ่งในยาบำรุงกำลังนะครับ ส่วนน้ำยางนะครับผมมีรสเย็นเมาช่วยกระตุ้นความต้องการทางเพศบำรุงกำลังแก้ท้องร่วงท้องเสีย ช่วยห้ามเลือดภายในนะครับผมในฤดูสตรีนะครับผม เนี่ยครับผม ช่วยแก้แก้เลือดตกในนะครับผมอย่างพวกเลือดตกในพวกฤดูอะไรเงี้ยผม นะครับ แล้วที่มีนะครับส่วนดอกแห้งนะครับผม เอามาต้มน้ำร้อน ช่วยรักษาแพ้น้ำกรดลบแก้ปวดกล้ามเนื้อพิษไข้ส่วนดอกผมมีนอกจาก เห็นไหมแก้ป่าละอูว้ายแก้ป่าละอูยังไงเนี่ย โอ้แก้พิษงูโอ้ยป่าละอูสมผมอ่านเป็นป่าละงูท่านผู้ชมเป็นอีตวนกูเด้บ่นี่ฮะ นี่นะครับนี่ นี่นะครับนี่ มีต้นเดียวนะครับทั้งอำเภอนาว่านี่ผมเพิ่งเห็นนี่กินน้ำปลาเมื่อวันก่อนเองนี่ท่านผู้ชม ต้นสูงใหญ่มากเลย นะครับนี่นี่ต้นใหญ่มาก ต้นดอกงิ้วสีขาวนะครับนี่ ต้นใหญ่มากครับผู้ชม นะครับนี่ สูงใหญ่มากเลยนี่อยู่ข้างทางไม่รู้อยู่ได้กี่ปีครับนี่จะตัดอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนาะผมก็เลยมาถ่ายไว้ก่อนนี่ นะครับ ใครเคยเห็นสีดำบ้างนะครับผมคอมเมนต์มาครับผมอยากเห็นสีดำมากเลยเขาบอกมีสีดำสีขาวสีแดงนะครับผมเคยแต่สีแดงเนาะสีขาวเขาเพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละนี่ เห็นไหมเกสรธรรมดาธรรมดาตรงนี้เนาะที่เอาไปทำน้ำยาหนมใครใครจะกินขนมจีนน้ำเงี้ยวมั้งครับนี่ ทำยาจากต้นเออแกะก่อนนะแป๊บนึงกัน อืม อืมนี่นี่ครับนี่ นี่ครับเนี่ย เกสรตรงนี้สำหรับกระดอกสีแดงเขาจะไปทำเป็นน้ำยาขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับซึ่งให้คลอโรฟิลกับคอลวิตามินอีสูงมาก นะครับนี่ ตัวนี้แหละแต่เมื่ออันนี้เกสรสีขาวไหมเขาเขาจะไม่ค่อยแข็งไหมถ้าสีแดงเขาจะแข็งเนาะท่านผู้ชม นะครับนี่เห็นไหม เห็นไหมสีขาวจะอ่อนๆ ผมอยากเห็นดอกสีดำท่านผู้ชมเขาบอกมีสามสีนะครับมีสีขาวสีแดงสีดำท่านผู้ชมสีดำหายากมาก ใครเจอนะครับผมช่วยแนะนำมาอีกทีนะครับผมใครมีนะครับผมเขาบอกว่าแก้ถ้าสีดำช่วยแก้ขุนใสมั่งได้ดีนะครับแก้ขุนใส ทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลยเป็นเป็นไม้มงคลที่แบบทำให้คุณใส่คนรักคนหลงได้จริงๆนะคนสีดำนะครับผมแต่ผมยังไม่เคยเจอผมจะเจอสีขาวครั้งแรกผมเจอสีขาวนะครับนี่ นะครับสีแดงมีเยอะแล้วสีขาวเพิ่งจะเจออีกสองต้นนี้นี่เองนี่ นะครับครับ โอเคนะครับก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณครับ